สวยมาก เราเห็นหลายคนชอบสีนี้กันเยอะเลยนะ บลัชหัวโตสีใหม่ของ ทู พี มีเบอร์ สิบสอง สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ สิบห้า นะคะ เดี๋ยวมาทาให้ดูกัน สิบสอง นี่ออกแบบนูดน้ำตาล สวยมากสีนี้ นี่ก็ลองใช้แล้วทุกคนผสมกันก็สวย แต่ว่าวันนี้มาทาแบบ ให้ดูแบบเดี่ยวๆแล้วกันเนาะว่าแต่ละสีทาแล้วเป็นไง นี่ก็ใช้กับ blush อันเดิมของลิกนะคะ Red Chamber นะลิกชอบอันนี้มาก นี่ก็มันเกลี่ย blush ได้แบบละมุนดี ทีนี้มันจะมีความแบบว่านูดน้ำตาลที่อมชมพูนิดนึง สวยมากสีนี้อะบิวเพิ่มใช้จากหลังมือนี่แหละ แล้วก็อันเนี้ยติดทนด้วยนะ จากที่ลองใช้มานะคะ อันนี้คือเบอร์ สิบสอง นะคะ มาเบอร์ สิบสาม นะคะ สีนี้ก็สวย เหมาะเป็นสีที่แบบเอาไว้ผสมได้เลยนะ แบบทาเป็นสีพื้นอะไรเงี้ย จะออกแบบชมพูนมๆนะคะ มีความตุ่นๆหน่อย แล้วกลิ่น blush รุ่นนี้หอมด้วยนะ ถ้าใช้แบบว่าพับในการ blend blend มันก็จะ blend ได้ง่ายแบบนี้เลย สีนี้เอาไว้ทาเป็นเป็นสีพื้นก็ได้นะ แล้วก็ผสมกับสีเข้มอีกทีหนึ่ง อันนี้เบอร์ สิบสาม น่ารักมาก สีเนี้ยเป็นสีที่เรียกว่ามันดูธรรมชาติมากๆเลยอะเบอร์ สิบสี่ นะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้ คล้ายๆเบอร์ สิบสาม เลย แต่เนี้ยจะมีความอ่อนกว่า เนี่ย เห็นปะหน้าแก้มมันดูสว่างสว่างเลย สีแบบว่าชมพูนมๆอ่อนหน่อย นี่นะคะ ลงให้ดูกันเห็นปะ ผิวหน้าแก้มมันดูมีความสว่างขึ้น ผิวเข้มก็ยังใช้ได้อยู่นะสีเนี้ย อันนี้ถ้าเดี๋ยวๆให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวลิก top ด้วยเบอร์ สิบห้า ให้ดูกันค่ะ สิบห้าเนี่ยต้องใช้น้อยๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเข้มอยู่ พอเอาเบอร์ สิบสี่ ลงไปก่อนใช่ไหม สีเบอร์ สิบห้า มันจะดูมีความ soft ลงอ่อนลง ถ้าลงเดี่ยวๆมันจะเข้มกว่านี้ อันนี้ก็คือเบอร์ สิบสี่ กับ สิบห้า ผสมกันนะคะ สุดท้ายคือสีเบอร์ สิบห้า ทาแบบเดี่ยวๆให้ดูกันนะคะ แนะนำว่าลงน้อยๆอย่าลงเยอะ เดี๋ยวขอใช้ที่หลังมือเลยละกันเสียดาย เนี่ยทุกคนลงแบบนี้ไม่ต้องลงเยอะนะ มันสีเข้มสีเนี้ย แต่เราว่าแบบสีเนี้ยเอาไว้จับคู่กับสีสามสีแรกได้เลย เลือกมาจากสีหนึ่งที่ชอบนะ ลงมันเป็น base ไปก่อนแล้วก็ลงทับสีเนี้ยก็ได้นะ ถ้าไม่อยากให้สีแบบมันดูเข้มไป อันนี้ที่ใช้แบบน้อยๆเลยนะ คือใช้จากหลังมือตรงนี้เลย แก้มดูแบบ feel แบบแก้มสดใสอะโทนแดงแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้เบอร์สิบห้า และนี่คือเฉดสีทั้งหมดนะคะ สีใหม่นะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ สวยทั้งสี่สีเลย แต่ว่าถ้าให้เลือกนะคะ ลิกชอบอยู่สองสีคือเบอร์ สิบสอง กับเบอร์ สิบห้า นะ ลิกชอบใช้คู่กันประจำเลยผสมกัน เนื้อเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็ติดทนด้วย สีน่ารัก ไปลองกัน